จริงหรือไม่คะชีวิตติดแกลมกินหรูอยู่สบายพฤติกรรมเสี่ยงทำให้เงินเกลี้ยงบัญชีได้ค่ะ
อืม แกรมนี่ย่อมาจาก Glamorous ซึ่งแปลว่าเสน่ห์ที่น่าดึงดูด
ค่ะ
ฉะนั้นถามว่าเราจะทำยังไงอะให้เราน่าดึงดูดตลอดเวลา แปลว่าเราต้องอยู่ในกระแสสังคมตลอดเวลาไงน้องซิน
อืม
ฉะนั้นการที่เราอยู่ในกระแสสังคมทุกเทรนด์เราเอาหมด การที่เราจะซื้อของพี่ว่ามันไม่ผิด แต่สุดท้ายวนกลับมามันแค่ต้อง balance balance หาจุด balance ของตัวเราให้เจอ
สวัสดีค่ะมาพบกับรายการ Wealthy No หนี้กันนะคะ รายการที่อยากชวนทุกคนมาสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยและไม่มีหนี้ไปด้วยกันค่ะ มีใครที่เคยโดนเพื่อนแซวไหมคะว่าใช้ชีวิตแบบติดแกลมกินหรูอยู่สบาย ขอบอกว่าต้องระวังด้วยนะคะ เพราะไลฟ์สไตล์แบบนี้อาจทำให้บัญชีคุณติดลบได้ค่ะ อี พี นี้ค่ะซินอยากชวนมาดูว่าติดแกลมคืออะไรทำไมอาจทำให้เงินเกลี้ยงบัญชีได้ และจะมีวิธีจัดการยังไงได้บ้าง มาคุยกับพี่แววกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่แวว
สวัสดีค่ะ
จริงหรือไม่คะชีวิตติดแกลมกินหรูอยู่สบายพฤติกรรมเสี่ยงทำให้เงินเกลี้ยงบัญชีได้ค่ะ
อืม จริงค่ะ ต้องเล่าให้น้องซินฟังอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแกรมนี่ย่อมาจาก Glamorous ซึ่งแปลว่าเสน่ห์ที่น่าดึงดูด
ค่ะ
ฉะนั้นถามว่าเราจะทำยังไงอะให้เราน่าดึงดูดตลอดเวลา แปลว่าเราต้องอยู่ในกระแสสังคมตลอดเวลาไงน้องซิน
อืม
ฉะนั้นการที่เราอยู่ในกระแสสังคมทุกเทรนด์เราเอาหมด
เอาหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ทุกเทรนด์เราเอาหมด ยกตัวอย่างเช่นคาเฟ่ชิคๆเราก็ไป
ค่ะ
มิชลินสตาร์อาหารหรูๆเราก็เอา แบรนด์เนมเราก็ใช้แม้กระทั่งอย่างล่าสุดเนอะลาบูบู
เอาหมดเลย
art toy เราก็จัด
เราก็ต้องมีใช่ไหมคะ
ใช่ ซึ่งแฮชแท็กส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเจอต้องบอกว่ามันคือของมันต้องมี
ค่ะ
ฉะนั้นถามว่าถ้าเราใช้เงินอยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะโดยที่หลายๆครั้งเนี่ยเราอยากใช้จนเราลืมกลับมาดูว่าจริงๆรายได้ที่เรามีเนี่ยมันคือเท่าไหร่
อืม
โอกาสในการที่เราใช้เงินเกินตัวเนี่ยมันจึงมีสูง ความเสี่ยงในการที่เงินเราจะเกลี้ยงบัญชีเนี่ยจึงเป็นไปได้อย่างแน่นอน จริงๆคนติดแกรมเนี่ยถามว่าผิดไหมพี่ว่าไม่ผิดนะ ถ้าแบ่งลักษณะง่ายๆเนี่ยอาจจะเป็นสองประเภทก็ได้ประเภทที่หนึ่งก็คือก็ติดแกรมอะแต่ว่าติดแกรมแบบรายรับอะน้อยกว่ารายจ่าย
ค่ะ อืม
ซึ่งแปลว่าถ้าเงินเดือนเราหรือรายได้รายได้ที่เราหามาเนี่ยค่ะมันน้อยกว่ารายจ่ายปุ๊บอันเนี้ยความเสี่ยงเลยที่ทำให้เราอะเป็นหนี้หรือเงินเกลี้ยงบัญชี
ค่ะ
แต่ก็จะมีอีกประเภทหนึ่งเหมือนกันที่เขาชอบไลฟ์สไตล์แบบเนี้ยเช่นก็อยากใช้ชีวิตอะอยาก enjoy อะแต่เผอิญว่ารายรับของเขาอะมันมากกว่ารายจ่าย ฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเป็นประเภทที่สองการติดแกรมไม่ใช่ปัญหาน้องซิน
ต่อมาค่ะจริงหรือไม่คะที่คนรุ่นใหม่ยอมเป็นหนี้เพื่อให้ตัวเองดูดีในโลกโซเชียลค่ะ
อันนี้ก็ตอบยากเหมือนกันนะคะ แต่ มีทั้งจริงแล้วก็ไม่จริงค่ะ ต้องแชร์ให้น้องซินฟังแบบนี้ เพราะว่าทุกวันนี้ถามว่าไม่ต้องตัวน้องๆเด็กรุ่นใหม่หรอกตัวพี่เองอะพี่ว่าโลกมันเปลี่ยนแล้ว การที่เราเข้าไปในโซเชียลมีเดียจริงๆอะมันก็มีทั้งข้อดีเนาะแล้วอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นดาบสองคม
ค่ะ
ซึ่งเราเห็นเพื่อนเราที่อยู่ในเฟซใช้อะใช้จ่ายเขาต้องมีแบบนี้เขาต้องไปเที่ยวแบบนี้ แล้วทุกคนโพสต์ลงโซเชียลมีเดียหมด
อืมค่ะใช่เลยทำให้เราอยากอยากมีด้วย
ถูกต้องการที่เราเห็นเรื่องราวต่างๆ แล้วเราอยากได้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติก่อน
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องกลับมาดูค่ะว่าจริงๆแล้วการที่เราซื้อของแล้ว in trend ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันกระทบอะไรกับชีวิตเราบ้าง ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้กระทบว่าทำให้เงินเก็บเราไม่มี หรือเราไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินใคร พี่ว่าการซื้อของเพื่อ fulfill หรือเติมเต็มตัวเองไม่ผิด
แต่บางคนนะคะที่เขายอมเป็นหนี้เลยค่ะอาจจะไปรูดบัตรเพื่อซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมซื้อรองเท้าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แววมองยังไงบ้างคะ
จริงๆต้องบอกว่าอันนี้แหละคือพฤติกรรมค่ะน้องซิน ฉะนั้นการที่ซื้อไม่ผิดนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรามีพฤติกรรมคำว่าใช้เงินเกินตัว อันเนี้ยพี่ว่ามันจะเป็นปัญหาของตัวเราเอง ถามว่าการที่เราเห็นของสักชิ้นหนึ่งเราอยากได้ เราจะต้องกลับมาดูก่อนว่า budget ที่เรามีหรืองบประมาณที่เรามีเนี้ยจริงๆอ่ะเรามีพอที่จะซื้อของชิ้นนี้ไหม ฉะนั้นพี่ว่าการเป็นหนี้เนี้ยบางทีอาจจะเกิดจากการที่เราอ่ะใช้เงินในอนาคต ยกตัวอย่างเช่นพอเรา
อืม
จบมาใหม่ๆปุ๊บเราทำบัตรเครดิต
ค่ะ
แล้วการที่เราใช้บัตรเครดิตเนี่ยมันคือการใช้เงินอนาคตน้องซิน แต่จริงๆอ่ะเงินในบัญชีเราหรือเงินเดือนเราบางทียังไม่ออกด้วยซ้ำ
อืม
อ่า แล้วพอจะถึงรอบจ่ายบัตรเครดิตเท่านั้นแหละ สุดท้ายเงินไม่พอจ่าย พอถ้าเราติดกับดักปุ๊บไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะทบแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอเป็นหนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่พี่แนะนำเลยอันดับแรกอะค่ะพอเราเห็นรายจ่ายปุ๊บอะเราต้องหยุดรูดเพิ่มก่อน เพราะว่าถ้าเรายังรูดเพิ่มต่อมันจะกลายเป็นคำว่าดินพอกหางหมูอะน้องซิน
อืม ว่า
ของเก่ายังเคลียร์ไม่หมด ของใหม่อะทบมาอีกแล้วแล้วมันก็วนไปอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เจอคือเราอาจจะมีความสุขนะ แล้วก็ happy ที่เราอะได้ของชิ้นนั้นมา แล้วก็โพสต์ลงโซเชียล แต่ในขณะเดียวกันช่วงเวลาอื่นอะที่ไม่มีใครเห็นเลยเราอยู่คนเดียวอะแล้วหนี้บัตรเครดิตมาปุ๊บ เท่านั้นแหละ
เครียดนะ
เครียด แล้วมันคือสุดท้ายอะมันดีนะ มันรู้สึกดีแค่บางช่วง แต่สุดท้ายเราเป็นทุกข์นานที่สุด
อืมเหมือนดูดีแค่ในโลกโซเชียลจริงๆด้วยแล้วตัวจริงเราก็เครียดมากเพราะเป็นหนี้บัตร
อืม ถูกต้อง ใช่
สุดท้ายค่ะเรายังใช้ชีวิตแบบติดแกลมได้แต่ต้องเก็บเงินให้อยู่แล้วก็บริหารเงินให้เป็นจริงหรือเปล่าคะ
อันนี้จริงแน่นอนค่ะ ถ้าสมมติว่าย้อนกลับไปอีกประเภทหนึ่งแล้วกัน ก็จะมีน้องๆบางคนเหมือนกันที่เขาติดแกรมเช่นไปพักผ่อนในที่ที่ดีๆ หรือกินอาหารร้านดีๆ แต่ในขณะเดียวกันนะเขาไปเพื่อหา inspiration น้องซิน
อ่
เพราะว่าเขาอยากใช้ไลฟ์สไตล์แบบนี้แล้วเขาก็อยากเรียนรู้ว่าวิธีการใช้ไลฟ์สไตล์แบบนี้เป็นอย่างไร สุดท้ายเขาได้ inspiration กลับมาเพื่อที่เขาเอามาเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานให้ตัวเองอะดีขึ้นและเติบโตขึ้น
อืม ค่ะมันก็เหมือนเป็นการเป็นแรงกระตุ้นนะ
ใช่ ซึ่งส่วนตัวพี่เองอ่ะพี่มองว่ามันเป็นความสวยงามเนาะแล้วก็มันเป็นความน่ารักของวัยที่เราเพิ่งเริ่มเรียนจบ เรามีหลาย ๆ เรื่องบนโลกที่เราอยากเรียนรู้เยอะแยะมากมาย ฉะนั้นการที่เราจะซื้อของพี่ว่ามันไม่ผิด แต่สุดท้ายวนกลับมามันแค่ต้อง balance balance หาจุด balance ของตัวเราเองให้เจอ ฉะนั้น balance อันที่หนึ่งอ่ะเราต้องแน่ใจก่อนว่าเงินที่เรามีอ่ะเรากันเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเยอะก็ได้นะ เอาแค่ขั้นต่ำอ่ะสิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ฉะนั้นทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะว่าสุดท้ายอ่ะพฤติกรรมการเก็บเงินนะคะ มันคือพฤติกรรมที่เราต้องฝึกตั้งแต่วันที่เราเริ่มต้นทำงานของสินสองอ่ะเราอยากจะใช้เท่าไหร่อ่ะเราใช้ได้เลย ไม่ผิดนะ แล้วพอเราใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยสามคือใช้ยังไงแต่อย่าเป็นหนี้แล้วเดือดร้อนคนรอบข้าง สุดท้ายเลย ทิปข้อสุดท้ายที่พี่เน้นย้ำเลยแล้วกัน คือเรียนรู้วิธีการลงทุนค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราเองเนี่ยจะต้องทำงานแล้วก็ต้องเอาเงินที่เราใช้อะมาซื้อของตลอดเวลา แปลว่าเราต้องหาเท่าไหร่ถึงจะพอ
อืม
แต่ถ้าวันนี้เนี่ยเราทั้งทำงานเพื่อเอาตัวเราอะหารายได้ด้วย แต่ขณะเดียวกันเงินที่เราเก็บเนี่ยเราก็เอาไปให้เขาอะทำงานด้วยเหมือนกัน สองแรงดีกว่าไหมน้องซิน
ดีกว่าค่ะทั้งใช้แรงทำเงินแล้วก็ให้เงินทำงานไปด้วยอะ
เนี่ยค่ะ ถูกต้องลงทุนในอะไรบ้าง พี่แบ่งเป็นสองส่วนนะคะหนึ่งคือลงทุนเพื่อตัวเราเองก่อน ลงทุนเพื่อตัวเราเองแปลว่าเดี๋ยวนี้มันมีทั้งคลาสสัมมนาดีๆนะคะไม่ว่าจะเสียเงินหรืออาจจะไม่เสียเงินก็ได้ หรือหาหนังสือดีๆมาอ่าน
ค่ะ
เพื่ออะไรคะ เพื่อที่ว่าพอเราลงทุนตัวเราเองปุ๊บอะเรามีความสามารถเพิ่มขึ้น รายได้เราเยอะขึ้นนะแปลว่าเราก็มีโอกาสชอปปิ้งหรือ in trend ได้ดีขึ้น นะหรืออีกอันนึงก็คือเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยแหละ เช่นอ่าลงทุนในหุ้น ลงทุนในกองทุนรวม แต่พี่แนะนำว่าจัด
อืม
budget หนึ่งก้อนเพื่อเรียนรู้ อย่าเอาเงินของเราอ่ะใส่ไปทั้งหมดเพื่อคาดหวังให้เงินมันต้องเติบโตอย่างรวดเร็ว
อืม
แต่เรียนรู้จากการลงทุน ฉะนั้นนี่คือทิปที่พี่ว่าเด็กยุคใหม่เนี้ยถ้าเรียนรู้ยังไงเนี้ยติดแกรมยังไงก็จะไม่ใช่ปัญหา
อืม ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แววมากๆเลยนะคะที่มาคุยเรื่องพฤติกรรมติดแกลมของคนรุ่นใหม่ค่ะแล้วก็ให้เทคนิคการบริหารจัดการเงินกับทุกคนอีกด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะแล้ว อี พี หน้าซินจะชวนไปคุยเรื่องอะไรนั้นรอติดตามกันได้เลยนะคะ